สวัสดีค่ะ กลับมาคุยกับเจ๊ติ๊กอีกเช่นเคยนะคะ จาก TZEvent ค่ะ
บ้านอย่ายื่นออกมา
ขายทุเรียนขายทุเรียน ตอนนี้เราอยู่สวนทุเรียนกันนะคะ คือดกมาก มากเลย มาดูหน้างานว่าจะลงตู้รถเข้าถึงได้ไหม ก็จะทำตู้คอนเทนเนอร์ มุมนี้ที่ไว้ทุเรียนเดี๋ยวกลับ ก็สวนทุเรียนค่อนข้าง
อันนี้น้องน้องคุยกับช่างเลยเรียกช่าง
เฮ้ยดกอะดกเลยแหละ
ว่าเราจะตั้งยังไง
นี่เปิด
ช่างเจาะรูเข้ามา
เปิดรับให้ประมูลนะเนี่ย
ตอหม้อเรา
คือเขาขายกันนะขายลูก ไม่ใช่ขายต้นนะคะ ขายลูกค่ะ คือดกมาก เข้ามาอยู่ในสวนทุเรียนกัน ก็ติดน้ำติดชายน้ำเลย อันนี้เริ่มตัดต้นไม้ตัดอะไรแบบ ดูหน้างานสวัสดีค่ะ ลุงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เจ้าของสวนทุเรียน
<laughs> สวนทุเรียนสวยมากนะคะ คุณลุงทองมาเขามีอาชีพทำสวน
ค่ะ
สี่สิบปีแล้ว เป็นเป็นเป็นทุเรียนที่มีคุณภาพนะคะ รับประกันเนื้อ เนื้อหนึ่งมีปัญหาคืน รับประกันค่ะ
อันนี้เป็นพันธุ์อะไรคะเนี่ย
พันหมอนทองค่ะ
ว้าว
ค่ะ พันหมอนทอง
ลูกค้าจ๋า
แล้วแล้วอันนี้
อีกสองสามเดือนมาได้เลยนะคะสวนนี้
อันนี้สี่สี่สิบปีแล้วค่ะสามต้นนี้
ต้นนี้
สามต้นนี้สี่สิบปีแล้ว เป็นทุเรียนเนื้อคัดพิเศษ แล้วก็เราบำรุงรักษาอย่างดี
ต้องมานะคะเนี่ยต้องมาเลยค่ะ
จ้ะ
เราต้องมาเลยลูกค้าจ๋า อีกสองสามเดือนลูกค้า
ค่ะ เดือนเมษาเก็บได้แล้วค่ะ เดือนเมษาเก็บได้แล้ว
สวนอลังการงานสร้างมาก
เดือนเมษารับประกันคุณภาพส่งออกทุกทุกปีเราคนไทยเรามากินของดีๆดีกว่านะคะ
อันนี้มีส่ง ใช่
<laughs>
แวะมานะลูกค้านะ อยู่อยู่อยู่แถวไหนคะตรงนี้
อันนี้ทางเกวียน
ทางเกวียนอยู่ทางเกวียนนะคะ
อ่าทางเกวียนเข้าเข้าดอนสำราญซอยหนึ่ง จะสังเกตง่ายๆจะเห็นเสาวิทยุสูงๆ
ค่ะ
อยู่อยู่ตรงปากซอยดอนสำราญซอยหนึ่งพอเลี้ยวเข้ามาหนึ่งร้อยเมตร ให้ชะลอเลยค่ะ ชะลอเพื่อจะเลี้ยวซ้ายเข้า
อีกสองสามเดือนเข้ามาบุกกันเลยนะคะ ลูกค้าจ๋า บ๊ายบาย